สวัสดีค่ะ หลังจากที่ได้รับน้ำมันนวดกันไปแล้วอะนะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็น่าจะต้องสงสัยอีกแล้วค่ะ ว่าได้ไปแล้วจะต้องนวดยังไง วันนี้ก็เลยทำเป็นวิดีโอไว้ให้ดูนะคะ เรานวดไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มจากการเทน้ำมันใส่มือแล้วก็ลูบให้ทั่วๆหัวเข่าก่อนนะคะ ลูบให้น้ำมันซึมเข้าเข่าพอสมควรเลยนะคะ ถ้าน้ำมันเหลือบนผิวเยอะเกินไปจะทำให้เราเคลื่อนมือยากค่ะ ลูบไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการวอร์มกล้ามเนื้อด้วยนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมนะคะ ก็เริ่มที่ท่าที่หนึ่งเลย เป็นท่าลูบเหมือนเมื่อสักครู่นะคะ แต่ออกแรงมากกว่านิดนึงนะคะ เพื่อกระตุ้นระบบหมุนเวียน แล้วก็วอร์มกล้ามเนื้อรอบๆหัวเข่าค่ะ ต่อด้วยการกดด้านข้างของเข่านะคะ ใช้มือนิ้วมือทั้งสี่อะค่ะ กดแล้วก็นวดคลึงไปที่กล้ามเนื้อด้านข้างนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ นิดนึงนะคะ เวลานวดเราไม่เกร็งนะคะ เพราะว่าเกร็งแล้วเดี๋ยวเราจะเมื่อยค่ะ นวดไปให้ทั่วๆ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้นิ้วทั้งสี่เหมือนกัน นวดคลึง กดรอบๆ กระดูกสะบ้าค่ะ กระดูกรอบๆหัวเข่าค่ะ เพื่อเอ่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณนี้นะคะ เรานวดที่กล้ามเนื้อนะคะ เราไม่ได้นวดไปบนกระดูกค่ะ นวดคลึงให้ทั่วค่ะ น้ำมันตัวนี้จะช่วยให้เราเคลื่อนมือได้ดี แล้วก็จะช่วยบำรุงเรื่องของเอ่อผิวหนังด้วยนะคะ ถ้าต่อไปเราจะเป็นประสานมือแล้วก็นวดคลึงไปที่กล้ามเนื้อรอบเข่าค่ะ กดถ้าทำไม่ถนัดก็ลองฝึกๆดูนะคะ นวดไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ แค่สามนาทีเศษๆเองนะคะ ค่ะ ด้านข้างค่ะ ยกเข่าเพื่อให้นวดได้ถนัดนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ กดบีบคลึงรอบเข่านะคะ ทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จากนั้นตอนที่ทำอะค่ะ เราก็กดใช้แรงนิดนึงนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยท่านวดกล้ามเนื้อด้านหลังนะคะ ด้านหลังค่อนไปทางต้นขาค่ะ กดใช้นิ้วโป้งแล้วใช้มือประคอง แล้วก็นวดคลึงกดไปทั่วๆค่ะ แล้วก็มาด้านล่าง ด้านนี้ใช้นิ้วโป้งแทนนะคะ ใช้นิ้วโป้งประคอง แล้วก็เอานิ้วทั้งสี่นวด ทำสลับกันไปได้ค่ะ นวดไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งจากนั้นเราก็มาปิดท้ายนะคะด้วยท่า เอ่อ เคาะนะคะไปรอบๆเข่าของเราค่ะ เท่านี้นะคะน้ำมันก็จะซึมเข้าไปที่เข่าแล้วก็ช่วยให้เราสบายเข่าแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ ลองทำกันดูค่ะ นิดเดียวเองค่ะง่ายๆแค่สามนาทีเศษๆเองนะคะ จบด้วยการสูดลมหายใจลึกๆนะคะผ่อนคลาย ให้กลิ่นหอมช่วยให้ผ่อนคลายยิ่งขึ้นค่ะขอให้สุขภาพเข่าของทุกคนแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ